เด็กๆคะเด็กๆจะตอบหน้า 35 ได้หนูต้องย้อนกลับมาดู 32 นะลูก โอเค เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วบอก teacher นะลูก teacher จะได้พาเฉลยไปด้วยกัน ถ้าเด็กๆอยากมองเห็น หนูทำโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะลูก กลับด้านนะลูก มันจะได้เห็นหน้าจอชัดๆค่ะ พลิกกลับด้านแล้วทีนี้หนูก็ทำให้มันเป็นสลับหน้าจอลูก สลับให้เป็นหน้าจอ โอเค เห็นชัดไหมลูก เห็นชัดไหมคะ แนวนอนหนูต้องสลับด้วยนะลูก สลับหน้าจอให้มันเป็นแนวนอนนะคะ มันจะเป็นหมุนหน้าจอค่ะ หมุนหน้าจอให้เป็นแนวนอนค่ะ เด็กๆเห็นหน้าจอชัดแล้วใช่ไหมลูก เห็นหน้าจอชัดหรือยังคะ โอเค เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังลูก teacher จะได้เฉลยไปพร้อมกันจ้า คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ดูหน้าที่ teacher สอนนะคะ หน้าที่ 32 นะคะ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 35 เติมแค่ตัวอักษรที่หายไป มีคำว่าอะไรคะ ดูดีๆ แล้วมีตัวอักษรหายไปตัวไหนก็เติมลงไป เสร็จแล้วก็ teacher จะเฉลยไปพร้อมกันนะลูก เสร็จหรือยังคะ เด็กๆ เสร็จหรือยังลูก teacher จะเฉลยแล้วลูก เสร็จแล้วตอบ teacher หน่อยค่ะ โอเคครับ ต่อไป teacher จะเฉลยนะคะว่าคำไหนที่ ตัวอักษรมันหายไปนะ เริ่มจากคำแรกเลย Mother Mother ตัว M หายไปนะคะ ต่อไปคำต่อไป Father Father ตัว A หายไปนะลูก ต่อไปคำที่สาม Sister Sister พี่สาวหรือน้องสาวตัว S หายไปนะลูก ต่อไป Brother Brother ตัวที่หายไปคือตัว R ทั้งช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง มีใครถูกไหมลูก เขียนถูกกันไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ เด็กๆ ดูช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆอยู่ข้างล่างสิลูก ช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆข้อหนึ่งเขาบอกว่า draw a picture of your family ก็คือวาดภาพครอบครัวของหนูเองลงไปในใบงาน แล้วคำสั่งที่สองเขาบอกว่า color it ก็คือระบายสีลงไป แล้วคำสั่งที่สาม เขาบอกว่า write about them ก็เขียนคำศัพท์อยู่ใต้ภาพนะลูก ดูก่อนนะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 36 ค่ะ ใบงานอยู่หน้าที่ 36 ลูก คำสั่งเมื่อกี้ คำสั่งทั้ง 3 ข้อเมื่อกี้ ใบงานอยู่หน้าที่ 36 เขาบอกว่าให้หนูวาดรูปคนในครอบครัวของหนู แล้วตามด้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เขียนอยู่ใต้ภาพ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจดูตัวอย่างหน้าที่ 32 ได้นะคะ เด็กๆดูนะคะ การบ้าน teacher สั่งการบ้านหน้าที่ 36 แล้วทีนี้คำสั่งของการบ้านหน้าที่ 36 อยู่ช่องสีฟ้าๆหน้าที่ 35 ถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าจะทำยังไง ให้ไปดูตัวอย่างตามหน้าที่ 32 นะลูก ทำตามหน้าที่ 32 ได้เลยค่ะ เด็กๆลงมือทำการบ้านได้ค่ะ